If you wanna go, then I'll be so lonely. If you're leaving, baby, let me down slowly. Let me down. Let me down.
คำเตือน รายการนี้ไม่เหมาะกับเด็กอายุน้อยต่ำกว่า สิบแปด ปี เด็กที่มีอายุน้อยต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรขี่จักรยานในการรับชมนะจ๊ะ ไป ไปเรียกพ่อแม่มา
ครับสวีดงสวีดัตนะผมก็อยู่กับผมไอตีปาจอยนะครับก็อยู่กับซิปโซ่ iwinr นั่นเองวันนี้ก็อยู่ค่าย PG สล็อตกันอีกเช่นเคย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  อ่ะ ช่วงนี้มีเกมไหลน่าเล่นกันบ้างนะครับผมตอนนี้ก็ดึกดื่นคืนเคลงนะครับผมยี่สิบสามถึงตีหนึ่งนะครับผมตอนนี้เที่ยงคืนกว่าแล้วนะวันใหม่แล้วก็เป็นเกมช้างกับเกมรถสปอร์ต ซุปเปอร์โคงซุปเปอร์คาร์เนี่ยเพื่อนฮัลโหล <laughs> ก็ใครอยากรู้ช่วงเวลานะคอมเมนต์แรกใต้คลิปเลยนะครับผมลิงก์นะเข้าพูดคุยและเป็นเทคนิคดีๆกันได้เฮียไม่กัดนะครับผมนะ ก็กาเดชา ฟอร์จูนลาบก้อยและ ก้อยลาบ <laughs> แห่งคาเนตอ่ะโอเคหยอกหยอกก็เป็นเกมบังเดะนะท่านผู้ชม ก็เป็นเกมของแนวอินเดียอินเดียสักหน่อยนะผมพกมา ห้าพัน นะท่านผู้ชมก็จะลองดูแบบทุนหนา นาเตะนาเตะก็เลยทีเดียวเชียวก็ ห้าพัน ไป สามสิบ เลยละกัน สิบหมุน ก็จะได้คอนเซปต์เดิมเลยนะครับผมสไตล์เดิมของเฮียนะครับผมใครที่ดูคลิปเฮียบ่อยๆก็จะรู้นะเฮียเล่นแบบไหน ทลาย bet ไปเรื่อยๆไงเขาเรียกว่าเป็นการนวดให้นิ่มนะผมตีไข่ไอ้ อย่าพูดว่าตีไข่ให้แตกแกแตกจริงเอเคมาปีแรกที่ลอยคอแล้วรอคอย ขัดจมูกขัดจมูกกันเลยแบบเพื่อน หวังว่าจะมาแบบตื่นตรงตื่นเต้วสักหน่อยนะผมหวังว่าห้านี้จะแตกสัก ห้าเค ห้าสิบเค พูดผิด ห้าเค พูดเป็นลางโอ้โห ไม่เอาไม่เอาไม่เอา ห้าสิบเค ห้าสิบเค ขอไม่เยอะขอไม่เยอะ เราแบบ ไม่กินน้อยแต่กินนานเลยไม่ก็ ยี่สิบเค กำลังดีนะครับผมสามเท่าพอดี หวังว่านะหวังแว่ ป๊าบ แล้วก็ยางยางยาง ลองเชิงไงรอบนี้คือลองเชิงครับฟรีแรกเรา ปากเคมา บักคงบักเคบักเคบักเคโอเคบริซี่มาผมจะวันนี้ป๊าบ ยางยางยาง ชาร์จพลังอยู่นะผมรอคูลดาวอยู่เพิ่งแตกเล็กเดียว โอเคแตกไปเยอะโอเค จะกงจะเกลืออะไรก็ค่อยๆคุยกันก่อนนะบังเดะ โผล่หน้ามาสักหน่อยเหอะนะไม่ได้เห็นเลย หวังว่าคลิปนี้จะโผล่มานะท่านผู้ชมก็หวังว่าอย่างเงี้ยนั้น พลัว พลัวไงแล้วก็พัวไหมโอ้โหบังมาจริงสรุปแล้วก็เดะต่อเลยละกันนะผมครอบครัวเดียวกันกลมเกลียวสามัคคีแล้วเกินสองคนนี้สลับไปสลับมาสับขาลอกลูกเอมาจังหวะนี้วัวมาหนึ่งตัวนะครับผมเรียบร้อยลาบวัวลาบก้อยกันเลยทีเดียวเชียวครอบครัวนี้อร่อยนะเพื่อน พันหนึ่งร้อยร้อยไอ้ทุยพันหนึ่งร้อยสิบสามเลยนะเมื่อกี้ กูก็ลิ้นพันเก่งซะเหลือเกินนะผมไม่รู้เรียนจากโรงเรียนอะไรนะ พูดไม่ชัดแต่รักเธอหมดใจนะผมจัดไปยาวๆพูดมากเหลือเกินกู เสียพลังงานธรรมชาติไปเลยตอนนี้โอบักเคเร็วมาแล้วผมแล้วก็บ้าบเข้าไปหนึ่งที bet ห้าสิบทลาย bet ว่าต้องลด bet วันนี้ฮัลโหล รอดูเชิงก่อนนะท่านผู้ชมเราต้องดูเชิงดูเชิงมวย เผื่อบังเราจะไม่ออกมาแล้วนะผม ว่าออกแนวแบบ ลายก็สวยดีนะแต่ว่ามันไม่ค่อยติดไง มันมาแบบ combo หนึ่งสอง combo อะไรแบบเนี้ยน้อยเกินเป็นร้อยมา ทดลองดูครับผมแข่งอยู่พักหนึ่งแล้ว ก็จะเล่นบนแบบอย่างเงี้ยเฮียนะครับสไตล์เราก็นะ รู้ๆอยู่ลด bet แป๊บ <laughs> ก็เนี่ยต้องลอง bet สูงแล้วหยอด bet ต่ำไปเรื่อยนะผมแต่นี่คือไม่ต่ำเลยนะนี่คือเรื่องสูงอยู่นะที่เฮียเล่นอยู่ตอนเนี้ย ไม่แนะนำให้ทำตามนะผม คือมันเสี่ยงต่อ ที วัน วาย ที วี นะ <laughs> บอกก่อน แต่ก็คือถ้ามาก็คือพุ่งอ่ะได้พุ่งอ่ะเพื่อนนะได้พุ่งเลยอ่ะ พุ่งทะยาน ยานละร้อยระยะไปเพื่อน กาซวบเข้าไปดอกไม้จัดสวนนะครับผมต่อบักคิวมาสวยงามเพื่อนร้อยห้าสิบแล้วก็ยังไงต่อเลขสิบมาเรียงรายและลายล้อมร้อยโอ้ เดียวดิกูฟันอยู่หรือเปล่าเพื่อนมึงคูณเตี้ยอะไรวะเพื่อนนะ bet ร้อยมึงให้ยี่สิบได้เงยเจริญพรนะโยม เทอร์โบก่อนละกันล้างความจังไรนิดนึงนะผมเผื่อ bug bug หรือเปล่าเนี่ยเพื่อน bug bug อัตราการจ่ายหรือเปล่าเนี่ยถามจริงมึงแตกน้อยสักโอ้โหแบบนี้ละของจริงไงฮัลโหลบัง แล้วคือบังมันคือตัวแบบโอ้โหขุดทองของแท้แน่นอนนะผู้ชมแล้วคือ สองพันสามร้อยไงเมื่อกี้ยี่สิบบาทขึ้นมา สองพันสามร้อยคิดดูแล้วกันแตกต่างกันโดยสิ้นเชิง ไปสองร้อยเลยวะมามันไส้ละ ให้น้อยเกินบางที <laughs> กำหมัดแน่นเลยไง ยอดก่อน ยอดนางข้าวต้มไง โอ้โหไม่ติดแต่โอเคมาโอ้โหสวยสี่ตัว ไม่ขาดไม่เกินมีแถมไหมไม่มีเออต่อไปอะไรลูกแปดหมวนนะท่านผู้ชม หวังเว่หวังว่ารอบนี้จะมาแบบโรบะโบเบะกระหล่ำปีกระหล่ำดอกคือแบบ เสยคางเอาให้สลงสลบไปเลยนะครับเอาให้เฮียช็อกได้กันไปเลยนะหวังว่า จะมาแบบนั้นนะผม ก็ขอสัก ยี่สิบเค แล้วกันเริ่มต้นได้สวยงามเออ นะขอเถอะเบ็ดสองร้อย ยี่สิบเค นะ ยี่สิบเค นะเพื่อนนะจะได้แบบเลิกเลิกจบๆกันไป อึ๊บ ราชาเกลือหรือเปล่าวะกูวันนี้ แต่ว่าก็ได้หลายแล้วนะวันนี้ เออแต่ว่าก็เสียไปหลายเหมือนกันนะผมหลายเกมนะครับผมเกมหนึ่งสองสามรอบอ่ะท่านผู้ชม คือบางทีมันเฮียหยอดแบบมันเขาเรียกว่าหย่อนหยาบหย่อนหยาบจริงนะจริงอ่ะในสไตล์ที่เฮียเล่นนะครับผมแต่ว่ามันเป็นเชิงที่แบบฉาบฉวยแล้วก็ฉวยฉาบอย่างเงี้ยผมถ้าฉาบได้ก็ฉาบไปเลยนะผมมาทีเดียวพุ่งทะยานกันเลยทีเดียวเชียวก็มารอดูกันว่าจะพุ่งหรือจะร่วงนะผมดอกนี้ ก็จะอัดแบบยาวๆกันเลยนะผมเมื่อกี้เราเล่น bet เท่าไหร่นะสองร้อยใช่ไหมสี่ร้อยไหมสักที ไม่เคยมาปั๊บก็ไปแล้วครับผมเขาเรียกว่าไม่ต้องรอคูดงคูดาวอะไรทั้งสิ้นนะครับผมตัดสินใจปุ๊บกดปั๊บปุ๊บปั๊บปิ๊บปิ๊บปั๊บปั๊บแล้วก็ยังไงลูกเจมา แล้วก็เงียบ หยอดสักนิดนึงหยอดสักนิดนึง ใจต้องใจแข็งนะต้องใจแข็งจริงๆเล่นอันเนี้ยอย่าใจอ่อนเด็ดขาดนะผม ใจถึงพึ่งไม่ได้บอกเลยไอ้ใจไม่ถึงพึ่งไม่ได้เออพูดผิด แล้วมาแล้วแล้วแล้วมาไงเพื่อนเออกูบอกแล้วใจต้องมาถึงไงเพื่อน แล้วก็มีแถมเนี่ยเบะต้องคู่กับบังนะผู้ชมครับของจริงของอันนี้แบบจริงๆเลยนะทุกตาและสังเกตดูคลิปเฮีย กว่าจะมาได้นะผมคือรอคอยมาเนิ่นนานและยาวนานเหลือเกินโอ้โหครับคืนนี้สาหัสสากรรจ์เริ่มต้นวันใหม่ได้สวยงาม ฟูดปลาดเลยถึงว่าตาซ้ายกระตุกเอ็ดเคสาย ไม่ได้พูดสายสวยเออแปดหมื่นสองนะครับท่านผู้ชมปาไปทั้งหมดวันนี้ได้ไป เก้าสิบห้าเค เลยนะครับผมเหยียบ แสนสาหัสเลย ก็เป็นว่านะผมช่วงเวลานี้คือเที่ยงคืนกว่านี่คือแบบโคตรไหลเป็นพูดตรงพูดแตกกันเลยทีเดียวเชียวก็เป็นว่าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด subscribe แล้วกดไลค์เป็นใจให้กันด้วยนะผมใครที่อยากรู้ช่วงเวลาเข้ากลุ่มนะครับผมก็ลิงก์อยู่ที่คอมเมนต์แรกใต้คลิปนะท่านผู้ชมมาแนะนำกันได้นะแนะนำตัวพูดคุยกันก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอลากันไปก่อนนะผมบ๊ายบาย